สคริปต์ภาษาไทย สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่อง AZ Auto Review Welcome Back วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสกูตเตอร์รุ่นใหม่ที่กำลังมาแรงมากในปี 2026 นั่นก็คือ 2026 TVS NTORQ 150 รุ่นนี้ถูกพัฒนาให้มีความสมบูรณ์ทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและราคาที่จับต้องได้ทำให้มันกลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการสกูตเตอร์ที่ทั้งสวยและขับสนุก เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อน 2026 TVS NTORQ 150 มาพร้อมการออกแบบที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ตัวรถมีเส้นสายที่แข็งแรงและดุดันตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ผสานกับไฟ DRL ทำให้ดูทันสมัยและแตกต่างล้ออัลลอยแบบ multi-spoke ขนาดใหญ่เสริมภาพลักษณ์พรีเมียมและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ สีแดงและสีพิเศษที่มีให้เลือกช่วยเพิ่มความโดดเด่น ส่วนท้ายของรถก็ออกแบบให้เฉียบคมมากขึ้น มาพร้อมไฟท้าย LED ที่ทันสมัยและดูสปอร์ต ภายในหรือบริเวณ cockpit ของ 2026 TVS NTORQ 150 ก็น่าสนใจไม่แพ้กันแผงหน้าปัดเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบที่ให้ข้อมูลชัดเจน ทั้งความเร็วระยะทางระดับน้ำมันไปจนถึงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธที่สามารถแจ้งเตือนสายเข้า ข้อความและการนำทางได้เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในทุกการเดินทาง แฮนด์บาร์ออกแบบให้จับถนัดมือปุ่มควบคุมใช้งานง่ายเบาะนั่งกว้างและนุ่มรองรับการขับขี่ทั้งใกล้และไกล ใต้เบาะมีพื้นที่เก็บของที่กว้างขวาง สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบเต็มใบได้อย่างสบาย พร้อมช่องชาร์จ USB สำหรับคนที่ต้องใช้งานมือถืออยู่ตลอดเวลา ด้านสมรรถนะ 2026 TVS NTORQ 150 ใช้เครื่องยนต์ 150 cc ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกัน อัตราเร่งตอบสนองทันใจเหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความคล่องตัวและการเร่งแซงที่มั่นใจ ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คอัพคู่ที่ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงบนถนนหลากหลายสภาพ ระบบเบรกหน้าและหลังเป็นดิสเบรกพร้อม ABS ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการหยุดรถ ยางคุณภาพสูงให้การเกาะถนนที่มั่นใจและการเข้าโค้งที่สนุกมากขึ้น ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เอ็นทอร์ค 150 รุ่นปี 2026 ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่โดดเด่นมาก ทั้งในด้านดีไซน์ฟีเจอร์และความรู้สึกในการขับขี่ตัวรถดูหรูหรามากขึ้นเทคโนโลยีทันสมัยขึ้น และยังคงความเป็นสปอร์ตสกูตเตอร์ที่ขับง่ายและคล่องตัว เหมาะทั้งกับวัยรุ่นคนทำงานและผู้ที่ต้องการสกูตเตอร์ใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน สำหรับราคา 2026 TVS NTORQ 150 เปิดตัวในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 85,000 ถึง 95,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่เหมาะสมมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งความแรงเทคโนโลยีและดีไซน์ที่โดดเด่นหากเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda PCX หรือ Yamaha Aerox รุ่นนี้ก็ถือว่าสามารถแข่งขันได้สบาย และยังมีเอกลักษณ์ของตัวเองที่ไม่เหมือนใคร โดยสรุปแล้ว 2026 TVS NTORQ 150 เป็นสกูตเตอร์ที่รวมเอาทั้งความสปอร์ต ความพรีเมียมและความคุ้มค่าไว้ในคันเดียวไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่ดุดันและทันสมัย ภายในที่ครบฟังก์ชันสมรรถนะที่แรงและมั่นใจไปจนถึงราคาที่เข้าถึงได้รุ่นนี้จึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับใครที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ใหม่ในปีนี้ หากคุณชอบการรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AZ AutoReview ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์รีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตให้คุณในทุกสัปดาห์ ขอบคุณที่ติดตามและแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ